แต่เช้ายันบ่ายจะสูญหรือพระบุญของเฮาบ่หรือพระบุญของเฮาบ่มีเหลือแห่งที่บางดีบางเหลือแห่งที่บางดีบางห้องก็ไม่เบาเลยเศร้าผสมหากตัวเราคนเขาคนละไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีบ่วินทั้งเส้นบันไดจะก้าวชุดกับแรกก็เศร้าเอเศร้ากันมาใจออนลาคุณพี่ไปใส่ใจออนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตะนั่งรินอยู่ลำเปล่าอาย อยู่ลำเปล่าอาย เจ้าภาพที่นี่ โอ้ยขายหน้าขายตาโพดเด้อ
มาห่างแห้งแต่20 บาทนึง
ขอบคุณ
แจกเบิดคืนบ่
ขอบคุณน้องบูธนะครับ ขอบคุณน้องชายน้องบูธจักรพันธ์ลำเพลินนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ซานเล้าบันเทิงศิลป์
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พอกันวันที่ 12แม่นบอ ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยเลย ขอเสียงอันทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์แน่ สาวบิวมาแล้วอ่ะสาวบิวน่ะมันเมาแล้วบ่ ขอบคุณน้องบูธจักรพันธ์ด้วยนะครับขอบคุณทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะ ฮะ เซิร์ฟ ทีมงานซานเล้าได้นี่ เก็บแห้งไปถ้าเดาวันที่12เนี่ยเด้อ เย้ เดินผ่านมาน้องแต่ยังข้างคึกน้องอย่างหนึ่งอยากสิเป็นแฟนอายมักอีหลีเชิงยาวถึงไงเหตุให้หัวใจน้องมันเต้นตึมมาตึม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 
เออ
ขอเทศขอเทศ
ขอบคุณค่ะ
นี่มาอุดมโอเอ็ม
เอ็มเอ็ม
มาพ่อเอาใช่ล่ะ มาเอาเงินเด้อเอาบทนี้จากเด้อนี่
มาพ่อว่าสั่นควักก็เยี่ยมมาพ่อ
ทีมงานสาวสวยจากซานเล้าบันเทิงศิลป์ขอบคุณค่ะขอให้ปังๆรวยๆนะคะ
จ้าจ้า
วันที่12คนจะจอบเบิ้งไล่สดมูเจ้า ขอให้รวยขอให้สวยนะคะทั้งทีมงานเลยนะคะมาให้กำลังใจวันนี้นะคะ
ปาดกระเทยมาม่าหลายแท้
ใส่กระเทยอยู่นี่ลุย
ผู้ใดฟังทั้งนี้เอเล่อยู่มิตรกระเทย
บ่มาหลายจังได้งานกระเทยเนาะ
โอ้ย ก็ยังว่ากระเทย80น้องกันผู้หญิงกับผู้ชาย